สวัสดีครับพบกับผมกวนโอนะฮะวันนี้ก็มีโอกาสดีที่จะพาทุกคนมาดู Skywalk Chiang khan ซึ่งเรียกกันว่าเป็น Skywalk ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะแห่งนี้เป็นแห่งที่2และก็ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยไม่รู้ว่ามันจะสวยงามมากน้อยแค่ไหนไม่รู้ว่ามันจะน่ากลัวเพียงใดก็อยากจะให้ทุกคนนะฮะตามผมไปดูกันว่ามันเป็นยังไงกันบ้างไปพิสูจน์กันเลยครับผม ใครที่จะมาเดิน Skywalk นะครับก่อนที่จะไปในสะพาน Skywalk เนี่ย เราต้องสวมใส่รองเท้า สำรองนะฮะเราสามารถใส่ทับรองเท้าที่เราใส่มาได้เลย โดยไม่ต้องถอดรองเท้า เพราะว่ามันจะได้ Skywalk จะได้ไม่เป็นรอยนะฮะซึ่งไอ้รองเท้าสำรองเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้มันเป็นผ้าตรงนี้เป็นเหมือน คล้ายๆกำมะหยี่ แต่ไม่รู้ว่ามันทำมาจากอะไรแน่นอนเหมือนกันโอเคตอนนี้เราพร้อมแล้วไปกันเลยฮะตอนนี้นะฮะเราก็เดิน มาในเขตของ Skywalk กันแล้วโหข้างล่างยังเป็นปูนอยู่ ยังไม่เจอความหวาดเสียวนะฮะ แต่ตรงเท้าเนี่ยเขาจะทำเป็นตะแกรงนะเป็นตะแกรงเหล็ก ตรงนี้ยังไม่ใช่กระจกเดินไปอีกหน่อยจะเป็นตะแกรงเหล็ก โอ้วิวรอบข้างนี้ก็โอ้ไม่ธรรมดานะครับสวย โอ้อันนี้คือแม่น้ำโขงที่มันเชื่อมมายังแม่น้ำโขงใหญ่อันนี้ไม่น่าใช่แม่น้ำโขงนะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันชื่ออะไร แม่น้ำโขงใหญ่นะครับซึ่งฝั่งนี้ยังเป็นประเทศไทยอยู่แต่ฝั่งนี้จะเป็นประเทศลาวแล้ว ฝั่งนี้นะฮะเป็นประเทศลาว โอ้ย มาดูตรงนี้กันโอ้ ตรงนี้นะพื้นที่จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับโอ้โหเขาปลูกเสาหรือว่าตอหม้อไว้อย่างนี้ อันนี้คืออีกมุมนึง โอเคตอนนี้นะฮะเราก็เข้าสู่กระจกแล้วนะฮะ อย่าไปคิดว่ามันเป็นกระจกครับคิดว่ามันเป็นเหล็กจะได้ไม่น่ากลัวอุ้ยเสียว อุ้ยเสียวเหมือนกันนะครับเนี่ยอุ้ยดิ อุ้ยเสียวเหมือนกัน อุ้ยกลัวกระจกแตก อุ้ยเสียวเสียวเสียวนี่นะครับโอ้ยอย่าไปคิดว่ามันเป็นกระจกครับคิดว่ามันเป็นพื้นปูนแข็งๆโอ้วิวสวยนะครับตรงนี้ก็โอ้โหไม่ธรรมดาเลย คนที่กลัวความสูงก็นิดนึงจะรู้สึกว่าหวาดเสียวหน่อย แต่สำหรับผมนะฮะที่เป็นคนกลัวความสูงแล้วเนี่ยผมว่าถ้าตรงนี้ก็ไม่ค่อยสูงไม่ค่อยเสียวเท่าไหร่แต่ถ้าว่ามันยื่นออกไปสักหน่อยนะบริเวณประมาณนี้นะโอ้โหผมว่าเสียวมากเลย แต่ถ้าแค่ประมาณนี้ก็ยังไม่ค่อยเสียวเท่าไหร่ อันนี้นะครับเป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศ Skywalk Chiang khan เก็บมาให้ทุกคนได้ดูกัน ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว
โอ้ยเป็นลมโอ้ยเป็นลม
โอ้ยตายแล้วไม่เป็นไรหรอกไม่ขนาดนั้น มีหลายคนนะครับถ้าเดินมาตรงกรงเหล็กสะพานที่ยังเป็นเหล็กอยู่เนี่ย ยังไม่ใช่พื้นแก้วเนี่ยพื้นกระจกเนี่ยก็ยังไม่น่ากลัวแต่ถ้าว่าเดินมาตรงนี้แล้วบางคนแทบจะเดินมาไม่ไหวเลยนะฮะ อย่างเช่นคนนี้นะครับขาสั่นแล้ว โอ้ตายแล้ว ตอนนี้นะฮะนักท่องเที่ยวก็เดินมาอย่าง sky walk กันล้นหลามเลยนะครับ สังเกตว่าแต่ละคนก็ยังต้องป้องกันโควิดกันอยู่นะฮะใส่ผ้า ปิดปาก กันอยู่นะฮะป้องกันโควิด -19 นะฮะโหตอนนี้หนาแน่นมากเลยเมื่อกี้ยังไม่มีคนหนาแน่นขนาดนี้ครับแต่ตอนนี้หนาแน่นมากเลย นี่ครับอาการของคนกลัว กลัวครับต้องเดินตรงที่มันเป็นคานนะฮะ ไม่กล้าไปเหยียบกระจกล้วนๆ ถึงกลัวแค่ไหนก็อยากมานะครับคนเราก็เป็นแบบนี้แหละฮะกลัวแค่ไหนก็อยากมา ก็สนุกตลกดีครับ สังเกตนะสังเกตนะจะไม่กล้าเหยียบไอ้ตรงที่มันไม่มีคานปูนเลยนะฮะ สังเกตดูครับ โอ้ย เราก็ไป step ต่อไปผ่านไป step แรก เราก็เดินไป step ต่อไปครับ ดูข้างล่างครับฮะ ก็ไม่ค่อยหวาดเสียวเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันยังมีคานมี อะไรอยู่ แต่เนาะคนกลัวก็กลัวนะครับผมยังกลัวเลย แต่เพื่อผู้ชมนะครับในช่องเนี่ยก็เลยแบบยอม ไม่กลัวแกล้งไม่กลัวดีกว่าแกล้งไม่กลัวดีกว่า เพื่อให้ทุกคนได้สัมผัสบรรยากาศของ sky walk Chiang khan วันนี้ก็เป็นวันที่โอกาสดีพาทุกคนมาเที่ยว sky walk Chiang khan นะครับ
ถ่ายเดี๋ยวปอนรัวๆต่อมานึ จังหวะแบบก็จะถ่ายก็มันก็ถ่าย
ตรงนี้คือ step ที่2นะฮะหลังจากที่เราเข้ามาเจอ step ที่1ตรงนี้ step ที่2ก็ยังเป็นวงกลมอยู่ มาถึงจุดนี้แล้วจะไม่มีความรู้สึกกลัวเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ step แรกนี่ยังกลัวอยู่นะครับหลังพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับจะเป็นทางเข้ามายัง sky walk Chiang khan ใส่รองเท้าที่เราซื้อคนละ30 บาทกันมาแล้วเนี่ย ก็เดินมาตรงนี้นะฮะตรงนี้เดินมาประมาณสัก20 เมตรน่ะมันก็ยังเป็นเหล็กอยู่นะฮะต่อจากเหล็กก็จะเป็นกระจกละ มาตรงนี้นะครับ step ที่1อยู่ตรงนี้นะครับ เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับมาถึงตรงนี้คือ step ที่2พอใครผ่าน step ที่1มาได้ step ที่2ก็จะไม่ค่อยมีความน่ากลัวเท่าไหร่ละ มันจะชิวๆไปละ แต่นี่ครับผมจะถ่าย ให้ดูว่าเสาเหล็กมันเป็นยังไง มองไปเองก็เสียวนิดๆเสียวนิดๆอยู่ แต่ไม่เป็นไรครับเชื่อมั่นในวิศวกร ว่ามันคงแข็งแรงรองรับน้ำหนักนักท่องเที่ยวได้เยอะพอสมควรนะครับ ยังเหลือ step ต่อไป step ที่3 เสร็จแล้วก็เดินออกตรงนี้นะครับ โอเคครับวันนี้ผมก็พาทุกคนมาเที่ยว sky walk มานี้นะครับก็แล้วแต่คนชอบว่า หวาดเสียว ยังไงก็อยู่ที่ว่าใครจะรู้สึกยังไงนะครับบางคนก็รู้สึกหวาดเสียวเดินไม่ไหวแล้วก็มีแต่บางคนก็ชิวๆอย่างผมก็ชิวๆแต่โดยปกตินะครับผมเป็นคนกลัว ความสูงนะถ้ายิ่งเป็น sky walk แบบโอ้โหลึกๆอย่างนี้ผมกลัวมากเลยแต่วันนี้ก็รู้สึกว่ามันเฉยๆแต่ถ้าดูจากใน ภาพในการโปรโมทหรือว่าใน Facebook อะไรที่ว่าคนมาเที่ยวแล้วเขาลงเนี่ยผมว่ามันก็ดูน่ากลัวอยู่นะแต่พอผมมาสัมผัสของจริงแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าก็ไม่เท่าไหร่น่ากลัวนิดๆแต่มันยังเอาอยู่นะโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมว่ามันโอเคเลยสิ่งสำคัญที่สุดนะครับผมว่ามันไม่ใช่ sky walk ที่มันน่ากลัวอะไรแต่ว่าผมว่าบรรยากาศมากกว่าโดยเฉพาะแม่น้ำโขงฝั่งนี้นะครับ แม่น้ำโขงเนี่ยโอ้โหมันจะใหญ่แล้วก็ยาวมากแล้วภูเขาเนี่ยฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นประเทศลาวแล้วนะเนี่ยเห็นไหมรถวิ่งเนี่ยคือประเทศลาวแล้ว แล้วมันมาจุดตัดอยู่สามทางตรงเนี้ยครับมันเหมือนกับสามแยกแม่น้ำเนี่ยฮะแม่น้ำโขงลำใหญ่นี้แต่ว่าเส้นนี้ไม่รู้แม่น้ำอะไรแต่ว่าผมว่ามันโอเคตรงที่ว่าวิวมันสวยมากเลยครับตรงนี้ ก็ถือว่า มาไกลครับผมมาจากเขาค้อมา Chiang khan ก็ประมาณ3 ชั่วโมงครึ่ง เขาค้อมาถึง sky walk ก็ประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งก็ถือว่าไม่นานมากแต่ว่ามันก็ไม่ไวไม่ใกล้เท่าไหร่แต่ว่าก็โอเคก็ถือว่า มันก็น่าสนใจอยู่สวยอยู่ครับคุ้มค่าที่มาครับผม